โอเคมือนู้นมือนู้น โอเคอันนี้นะอยู่นี่นะ สวัสดีพี่ๆนะคะพี่ๆกินข้าวหรือยัง โอ้โหคนนี้ไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เวอะ ตัวเมียที่ปีปั๊บปั๊บปั๊บ ขอบคุณค่ะแม่ขวัญสวัสดีค่ะแม่ขวัญสวัสดีนะคะ สวัสดีเอ้าไปไหนอีกแล้วไปไหนอีกแล้ว <laughs> สวัสดี อ๋อเอามาเล่นตรงนี้ไหม เอามาเล่นตรงนี้ไหมคะ เอามาแล้วนะเอามาแล้วนะ โอเค โอเคงั้นเรามาเล่นตรงนี้กันนะ งั้นเราลากเขามาเล่นตรงนี้กันนะ นี่ไง หุย ฮะ บุนว้าว ว้าวว้าว นั่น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  แม่ผมยาวแม่ผมยาวแล้วอะแม่อยากตัดผมสั้นมากเลย ตัดผมแบบแสนดีดีไหม ให้คุณแม่ตัดผมแบบแสนดีดีไหมคะ ตัดหน้ามาเตอร์ แสนดีไปไหน แสนดีไปไหน <laughs> เอาเอาเอา หัวโขงนะหัวโขงนะ ชอบเล่นที่แบบ ผมร่วงไหมไม่เคยร่วงเลยค่ะโชคดีมากที่ผมไม่ร่วง
สกปรก
โชคดีมากๆที่แบบผมผมไม่ร่วงเลยตั้งแต่มีลูกมา
ไม่เอาไม่เอาปล่อยปล่อยปล่อย
เช็ดมือเลย เมื่อกี้ก็จับของพี่วิกเตอร์ อ่ะ เช็ดมือค่ะ เฮ้ย ลาสิเพนยา
เห็นไหม
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย ทำไมเราชอบจับ จริงสกปรก อืมนี่เนี่ย คุณแม่สวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เมื่อสักครู่แม่โฟนอินค่ะเมื่อเมื่อสักครู่แม่วิดีโอคอลกับ เอฟ เอ็ม อ่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ ใช้ยาสระผมอะไรตอนนี้ใช้ยาสระผม
อุ้ย
เพิ่งซื้อมาของมันมันชื่อญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นหรือเปล่านะ มันเย็นเย็น ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ไม่แพงค่ะ ถังใหญ่มาก ร้อยกว่าบาท เป็นคนผมเยอะอยู่แล้ว ผมหนามาก คุณแม่ทำผมทรงอะไรดีคะแซนดี้ เพิ่งฟังพี่เปาใช่เมื่อสักครู่พี่เปาเพิ่งวิดีโอคอลไป นี่คนนี้เพิ่งตื่น ตื่นมาก็
ปล่อยนะปล่อยนะ
ตื่นมาก็วิ่งเลย run เลย run แซนดี้อยากเที่ยวไหนไหม นี่เจอรู เจออะไรเป็นรูรูไม่ได้ งัด งัด งัดอย่างเดียว บูม บูม แซนดี้สวัสดีพี่ๆสิคะ แซนดี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีนบันได ปีนบันได โอ้โห เอาปีน ปีน เก่งมาก อันนั้นของใครอะ ล่วงไหมล่วงไหม โอ้โห นั่งงี้เลยเหรอ เหมือนป๊าป๊ามาก เหมือนคุณพ่อ อืม อืม รถใคร
รถกระบะ
เสียงเหมือนจักรยาน เอียด แล้วแซนดี้จะล่วงไหมลูก ฮะ แซนดี้นั่งงี้ แล้วแซนดี้จะล่วงไหม <laughs> ดูเขานั่ง ฮึ ฮึฮึ อุ้ยท้องใครร้อง หิวไหม
ไม่เห็น
ตาแป๋วมากเลยกี่เดือนแล้ว สิบเอ็ด เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยว เอ่อ เดือนหน้าก็จะครบหนึ่งขวบแล้วนะ ใครจะครบหนึ่งขวบคะ อุ้ยนก นก นกใช่ไหม นกร้องยังไง จิบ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  อ๋อ เรียกนกมา เรียกนกมาเหรอ นกน่ารักเนาะ นกน่ารักมาก <laughs> โอ้ ทำความสะอาดอยู่ค่ะ พี่ๆจ้างแม่บ้านคนนี้ได้นะ พี่ๆจ้างแม่บ้านคนนี้ได้เลยนะคะ แม่บ้านคนนี้ค่าตัวไม่แพงค่ะ ค่าแรงก็เป็นนมแล้วกันเนาะ เอ้ย นี่ไง แซนดี้ <laughs> ค่าตัวไม่แพง ขอเป็นนม ขอเป็นกล้วย เป็นส้ม ขอเป็นเอ่อ ตับ โอ้โห เช็ดเช็ดเช็ด อะไรที่สกปรกเช็ดนะ อะไรที่สกปรกแสนดีเช็ดเลยนะ แล้วเกิดแสนดีมาเช็ดหน้าค่ะ อะไรที่ <laughs> อะไรที่แสนดีคิดว่าสกปรกแสนดีเช็ดเลย ใช่ เช็ดให้หมดเลย ใช่ อืม สกปรกเช็ดให้สะอาด เช็ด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  โอ้แม่บ้านคนนี้ขยันมากเลย เช็ดเช็ดว่าแล้วว่าแล้วที่รัก
อะไรสกปรกปากสกปรก ปากสกปรกใช่ไหมไหน
เขาว่าแล้ว โอเคหน้าไหม หน้าแม่อู้ยน้ำแม่สกปรกแย่เลยเหรออือหืออือหือ อืมแล้วยังไงเมื่อกี้อันนี้อันนี้เช็ดอะไรไปบ้าง ฮะ อันนี้เช็ดอะไรไปบ้าง อันนี้ ใส่นี่ โอ้อีกแล้วเหรออืมโอ้ปากไว้สกปรก อืมแย่แล้วโอ้ยเจ็บ จิกเข้าไปในโอ้เจ็บโอ้โห โอ้ยเจ็บ จบ อืม สะอาดยัง สะอาดไหมคะ สะอาดหรือยังคะ โอ้ แล้วยังไงนะ เช็ดให้สะอาด เปียกไปหมดเลย แสนดีแกล้งแม่ อืมแม่สกปรก อืม ถูถูถู ถูให้สะอาด แห่มาเป็นกองทัพอัลวะเรารับประกันยี่ห้อ ขัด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  ถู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  ขัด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  ถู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  ถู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  สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย สวัสดียิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย แม่ขยัน <laughs> นั่นน่ะสิค่ะ ขยับหัวไม่ได้แสนดีทับใช่แสนดีทับโอ้ยทับผมแม่อยู่ โดเรมีโดเรมีซอนลาลูกคอเวลาสวัสดีครับอีซ่าสวัสดีครับ อีซ่าสอนภาษาอะไร ภาษาเซอร์เบียเลยเหรอ โหแม่พูดไม่เป็นเลย โดเรมีโดเรมีซอนลาหนูขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชม ว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าพึ่งนี้ก็แล้วกัน โด โด โดเรมีฟาโซลาที โดเรมีฟาโซลาทีโด เอ้ย
This air compressor consists of an electric motor
ตื้อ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 มา
air into a storage tank. The compressed air can be released at chosen pressure when required.
เรารับ สาวน้อยแสนดี
How works an air compressor?
แสนดีค่ะ
What are the criteria for selecting a proper air compressor?
เดี๋ยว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 พี่กล้องก่อน
You.
อืม อืม
Normally, the compressors used in the field of automation and workshops are the so-called positive displacement compressors.
อืมอ๋อ เช็ด
Here, pressure is excited when air is drawn in a chamber and the volume of this chamber is reduced.
โอ้ ขยันมากเลยค่ะ
In this video, used within the cylindrical housing. The inlet valve, also called suction valve, allows atmospheric air to enter the cylinder. This is done during a suction stroke of the cylinder. The outlet or discharge valve opens at high pressure during the compression strike.
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
Air heats up when it is compressed.
สวัสดีพี่จำ พี่จุ๋ม
This is a problem of each compressor.
พี่จำ
The result is not only a less efficient compression cycle,
สวัสดีค่ะ
but also to a real danger of explosion if any inflammatory substances, such as oil or lubricant, get contact with the overheated air and piston.
น้อง ใส่ถ่านกี่ก้อนน้องขยันมาก
Therefore, the compression of a single-stage compressor is limited to an output pressure of about ten bars,
ขยัน ขยันเช็ด หน้าเหมือนคุณพ่อ
or you achieve pressures over twenty bars or two hundred ninety P S I.
<laughs> นี่เพิ่ง ตื่นนะหัวฟูมาก เลย
Multi-stage compressors with high power also can use water cooling to avoid overheating piston,
อืม แสน ดีสิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
and thus can be kept free of oil.
เดือนหน้าก็หนึ่งขวบ
The weak point of a diaphragm compressor in general does create change of flow.
ค่ะ น้อง เป็นสาวไซส์มินิค่ะ เป็นสาวตัวเล็ก
Typical applications are, for example,
ร่างเล็ก น้ำหนัก ก็กำลังจะเจ็ดโลแล้ว
wastewater treatment,
ค่ะ
fish breeding aeration, dust collection, vacuum packing, and so on.
สดราโวสดราโวสวัสดีค่ะสดราโวอ่าสดราโว สวัสดีค่ะ เริ่มพูดหรือยังก็เริ่มที่จะออกเสียงมากขึ้นค่ะ บ้านนี้ก็ไซส์มินิใช่เพราะว่าเป็นที่พันธุกรรมแหละ โครงร่างคุณพ่อคุณแม่ ก็
Rotary screw compressor. The,
เล็กใช่ไหมคะ
the space in which the air is trapped.
ทานข้าวเก่
Compressors can and are also
งชอบกินข้าวกับไข่ค่ะชอบกินข้าวกับไข่มากๆแต่ว่าก็มีผักมีอะไรด้วย ปู่ไม่มาแล้วคุณปู่เจอไปเมื่อเช้าแล้ว เก้าเดือนเจ็ดโลอ่าก็ดีคือแค่ให้เขาสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้ว ตัวเล็กก็เป็นที่โครงสร้างแล้วแหละแบบพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เกิดมาแสนดียังไม่เคยเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยนะ ปกติดีมากแข็งแรง แต่แค่ตัวเล็กเป็นสาวไซส์เล็ก อืม ใช่ ใช่เขากินเก่งนะแสนดีกินเก่งค่ะ แต่ว่านมนมก็กินใน limit ของเขาแต่ว่าพวกข้าวพวกอะไรเขาชอบกินแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะแบบอยากกินตามคนโตอะไรอย่างนี้ อยากเห็นน้องมาจุก น้องเพิ่งตื่น สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ฟิล์มสวัสดีพี่อะไรนะ พี่ก้อยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะเอ้า หืม น้องเก่งมากเล่นคนเดียว <laughs> ชอบเช็ด อืม อืม ผมหนามากเลยขอบคุณค่ะแซนดี้ แซนดี้ลากไหมคะ มีน้องอีกคนเหรอแซนดี้ขา เฮ้ ยิ้มหวานหน่อย กำลังยุ่งอยู่แซนดี้กำลังยุ่งอยู่ค่ะ ตามูตามีจังเลยฮะ สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แล้วนะที่รัก
ไม่รู้
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
อืม คิ้วสวยแซนดี้ขา แซนดี้กินน้ำไหม มีน้องอีกคน โน้ <laughs> เลิกกลัวทะเลยังยังไม่รู้เลยนะคะอาจจะตกใจแหละอาจจะตกใจแต่คงไม่กลัวหรอกเนาะ ไม่ได้กลัวหรอกแค่ตกใจเฉย ไปทะเลอีกไหม บางมุมแอบคล้ายคุณยาย คล้ายคุณบังอ่อน เอ๊ะพ่อเปิดอะไรพ่อหิวข้าวไหม อยากกินแกงหมูอ่ะเดี๋ยวเขาทำให้ไหม
ข้าวหมูใหม่
หมดใช่ไหม ใครตัดหน้าม้า <laughs> ป้าตัดให้แต่พ่อกับแม่เป็นคน บังบังคับป้า <laughs> ตอนแรกป้าอันนี้มันมันยาวแล้วนะตอนแรกตื่นกว่านี้อีก <laughs> สวัสดีบ๊ายบายพี่ๆก่อนเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวก่อนแม่อยากกินแกงหมูมากเลย ขอบคุณค่ะ <laughs> ทำไมแสนดีไม่ขัดแสนดีขัดขืนไม่ได้เพราะว่าตัดตอนหลับ แสนดีคะ แสนดีคะ ตาเอ๋ ไปดูพ่อกันไหม แสนดีไปไปแล้วนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายพี่ๆหน่อยค่ะแสนดีบ๊ายบายพี่ๆหน่อยบ๊ายบาย ไปไหนไปไหนไปไหน แสนดีบ๊ายบาย อืออือ แสนดีพี่ๆบ๊ายบายก่อน พี่ๆบ๊ายบายแสนดีแล้วบ๊ายบาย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  หืม เจออะไรคะ บ๊ายบายได้ไหมคะบ๊ายบายพี่ๆได้ไหมคะ อ่าอ่ะดูตัวเองดูตัวเองบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายกับแม่ ให้บายทางนี้บ๊ายบาย หืม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอืมว่ะ อืมว่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะแม่หิวละ แม่ไปหาของกินก่อน บ๊ายบาย เอ้ย ผูกน้องไปเลย <laughs> ผูกน้องไปเลยใช่ไหมเอาน้องมาใช่ไหม แสนดีดูนี่แสนดีดู
นี่แสนดี
น้องผูกนี่น้องลากเลยนะน้องลากมาแล้วนะ อุ้ยน้องลากด้วยหัวนี่
อืม ไปตรงนี้ไปหาแมว
น้องลากด้วยหัว
ไปกับแม่
นี่มัดน้องเลยนี่เห็นไหม หมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เว้ยวันนี้นอนดึกจังเลย
เออเนี่ย
ทำไมมันไม่ไปนอนเซนอี บายบาย
อ้าว
บายบาย
น้ำหมิวหลับแล้ว เอาไงดีนะ มาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมา น้ำหมิวหลับ
โอ้ สบายจังเลย
ดูดิ
สบายจังเลย
แกล้งวิวเลยแกล้งวิวแกล้งวิวเลยแกล้งวิวเลยตาเอ๋ตาเอ๋ ตาเอ๋
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ตา เอ๊ะ
เข้าใจ ฮัตี
เธอเริ่มพิเศษจังเหรอ
ตาเอ๊ะ อาย เอาอะไรด้วย เฮ้ย no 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 no
No no
สี่นิ้วเลยวะ
คนอื่นอมนิ้วเดียวลูกหลานลูกหลานเราคืออมนิ้ว
โอ้ไม่
ห้านิ้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอจะแกล้งนิ้วเหรอ
ไม่หรอก
แกล้งนิ้วเหรอ
ไม่หรอกไม่หรอก
เหยียบเลยเออ
เจ็บว้ายหนักจังเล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 ย หนักจังเลย
โอ้เหรอ
อุ้ยอุ้ยไป ไปเครื่องบินกำลังจะขึ้น
อุ้ยอุ้ยเล็งเล็งเล็ง
อุ้ยเล็งเล็งเล็ง
เล็งแว่นเล็งแว่น แสนดีเอาเลยแว่นเนี่ย เพิ่งตัดใหม่เลยเนี่ย
ไป
วิว
หนึ่งสองสาม
วิว โอ้
อันนี้คุณพูดหรือคุณร้องคะ คุณก็จะร้องหรือคุณจะพูดคะ
แสนดีไปนอนไหม ไปนอนไหม <laughs> พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเออเออ
แสนดีจะไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ
เออไปไปไป
แสนดีง่วงแล้วค่ะ ถึงเวลานอนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วนะ
ฉันยังอยากกินอยู่นะโอ้โหเสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนเลยละ
โอ้แสนดีจะไปนอนแล้ว
ไปนอน
ไม่กินแล้วกินนมนอนแล้วค่ะ
ไปนอนเถอะนะ ไปนอนแล้ว นอนพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ โอเค โอเคนะกินเอง
ดูหน้าดูหน้า
นะกินเอง
แสนดีจะไปกินนมนอน
เธอเล็ง
จะเอาแว่นจะเอาแว่นจะเอาแว่น
ฉันเหรอ เล็งฉันเหรอฉันไม่ให้หรอกนะ ฉันไม่ให้
ให้สักทีสิให้สักทีสิ อุ้ยจ้องหน้ามิว
แต่รู้ว่าจะเอาอะไร
บายบายค่ะแสนดีไปนอนแล้วนะพี่ๆบายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย